ถุย ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะครับ <laughs> ฝนที่ตกทางนู้นเหม็นถึงคนทางโอโอเคฮะ สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ แล้วก็เรามาอยู่กับเกม Minecraft เหมือนเดิม โอเค นี่ก็ต่อจาก Single Player EP สอง แล้วกันนะ แล้วก็มาพร้อมกับความแหลก แต่ตอนนี้ผมได้ใส่ชุดแล้ว และ skin ก็เปลี่ยนใหม่เป็น อ่า โอ้ยโอ้ยเปลี่ยนเป็นอะไรนะ อืม เอ่อ ดาร์คสมาร์ ดาร์คสมาร์ผสม เอ่อ เสนะนิดหน่อยนะ แล้วมาดูบ้านผมกันนะ หลังจากที่ไม่ได้หายกันไปนานก็ไปนั่งเล่นคนเดียวมา โอ้โห เหนื่อยมากเลยครับ บ้านเนี้ยเหนื่อยมากครับ สร้างเป็น โลโซหลังแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากครับ โอ้โห กระจิตเดียวหลังนะ กระจิตเดียวอ่ะ นี่ก็ฟาร์ม กระจิตเดียวนะบ้าน กระจิตเดียวนะ กระจิตเดียวนะ กระจิตเดียวนะครับ นี่คือบ้านที่ลงทุนไปมากกว่าหนึ่งสลึงนะครับ อื้อหือ แบบ โอ้โห แหลกมากเลยครับ ลงทุนไปกับ cobblestone ในตรง ตรงเนี้ย แล้วก็กระจกก็มาจากเขตทรายตรงนู้นนะ ที่จริงมันมีเป็นภูเขาแบบลูกใหญ่เลยนะ แต่ เอ่อ อะไรนะ เจอผมแบบแค่ใช้อาวุธแค่สองอันก็คือ เอ่อ shovel กับ torch แค่นั้นแหละ <laughs> เป็นแบบการถล่มภูเขาเลยครับ ภูเขาทรายแล้วก็มานั่งทำกระครับกระจกแล้วก็นั่ง craft ไอ้ตัวเนี้ย นะครับผม ซึ่งทรายผมก็ ก็มีครั้งหนึ่งเดินฟุบฟุบฟุบเดินไม่ดูตามมาตาเรือมีไอ้นี่ ซอมบี้ เออ เอ้ย ซอมบี้สเกล สเกลนี่แหละ เดินมาตรงเนี้ยจะกลับเข้าบ้านใช่ไหมครับ ฟุบโป๊ะ โอ้โห แบบฟิวแบะ แล้วแบบ อื้อหือ จะกรี๊ดครับ ตรงนั้นที่จริงมันมีลาวา แต่ผมได้ทำการเอาลาวาออกไปแล้ว แบบกรี๊ดเลยอะ อะไรวะ อื้อหือ ไม่ได้กรี๊ดแบบ แบบ ไม่ได้กรี๊ดแบบตุ๊ดนะ อะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะครับ คือแบบ โอ้โห แบบ ทรายเซยในตัวนี่ไปเกลี้ยงเลยครับ โอเคเรามา กันต่อนะ นี่ก็เป็นยามเฝ้าหน้าบ้านนะครับ แล้วนี่ก็คือฟาร์ม ฟาร์มสัตว์นะ และซึ่งไก่ที่จริงมันอยู่ชั้นบนนะ แต่ไม่รู้มันชดลงมาด้านล่างได้ไง ก็ปล่อยมันไป โอเค แล้วนี่ก็ฟาร์ม อ่า ผลไม้ ทุย เอ่อ ฟาร์มข้าวอ่ะ เออ พวกนาแล้วกัน สวน ง่ายๆ เรียกอะไรไม่รู้ โอเค ที่ตรงนี้ก็เป็นป่าใหญ่นะ แต่เจอผมถางไปแบบเกลี้ยงเลยครับ โค copper นี่ก็แบบ อื้อหือ เป็นชุดอะ แบบแหลกเลยอะ อืม แบบตอนที่ผมตายมันมีทั้ง redstone และมีทั้งอะไรอีกไม่รู้ อันนี้ก็เป็น dispenser นะ craft มาเองไม่มีอะไรมากนะครับ แบบตอนกลางคืนแบบมืดฟุบ จุดไฟ ทำไมวะ เฮ้ย เฮ้ย ผมเฟลตรงไหนอะ อ๋อ นี่ไง ติดแหละ ชิ โอเคครับ นี่ก็เป็นวง เอ่อ ก็การอัปเดตใหม่นั่นแหละ ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ส่วนด้านนี้ผมก็ไปตัดไปไปฆ่าวัวมานะครับ ส่วนด้านนี้ก็ไปทำเป็นรูปสัญลักษณ์ไว้ว่า เอ่อ ด้านบนต่อไปนั่นคืออะไร อันนี้ผมแทนเป็นห้องครัวแล้วกันนะครับ เดินไปเลย เยี่ยม นี่ก็ตกแต่งครับ กินได้ไหม กินได้นะ แต่ไม่อยากกินตกแต่ง แต่กินหน่อยแล้วกันหิว <laughs> เออ อ่ะ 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 โอเคนะ ส่วนในกล่องนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ไม่ได้ใส่อะไรเลย ส่วนด้านบนนี้ก็ คือหลังจากที่หายกันไปนานในบ้านผมก็เริ่มนั่งทำใหม่หมดเลยนะเนี่ย ส่วนด้านนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการนั่งคราฟนะ ไอทงไอเทมอะไรไม่ค่อยมีแล้วครับ นี่ก็คราฟพวกไอ้นั่นแหละ พวกเอ็นวิลอะ ส่วนนี้ด้านนี้ก็เป็นด้านข้างบนนี้ก็เป็นกล่องนะครับ เนี่ยมีกล่องอะไรเยอะแยะ นี่ก็ไม้ที่ตัดมาครับ คราฟมาแล้วก็ตรงนี้ ไอ้นี่ก็ไม่ต้องสนใจครับ copper ครับ อืม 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 คือว่างนั่นเอง แล้วตรงนี้ก็คือห้องนอนของผมนั่นเอง เย่ ห้องนอนดาร์คสมะ เย่ ผมว่าถอดชุดดีกว่า มันไม่ค่อยเข้ากับผมซะเลยนะนะ ถอดดิเฮ้ย อืม too many item แบบไม่ต้องสนใจนะ เพิ่งลงวันวันนี้สดๆร้อนๆนะ เออ ไม่ได้แตะ Minecraft นานนะครับ ปิดไป โอเคครับ แล้วก็นี่ก็เป็นบัลลังก์เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่บัลลังก์โอ้ไว้นั่งดู เอ่อพระอาทิตย์ แล้วซึ่งผมปักเป็นตินนี่ แล้วจะมองยังไงก็ไม่รู้นะ และ เออ อี พี นี้ผมจะมานั่งทำอะไรเนี่ยสิ แน่นอนครับ อี พี นี้เราต้องมานั่งธนูไปล่าจาก skeleton มา ส่วนนี้ก็ โอเค เอาเก็บไว้ก่อน โอเค แล้วเราจะไปบุกพวก เราไปไปบุก อ่า ไอ้เจ้าเฮล เฮล เฮ ไอ้ละ เลวีน ไม่ <laughs> จะเผลอไปเรียกเฮลวี่ ตอนนี้ติดทีมฟอร์เทสอะไรไม่ค่อยได้อัพคลิปไงครับ อืม ไหนวะ ไม่ใช่ดิ อ๋อ ด้านล่าง โอ้โห ไอเราก็นั่งหา อุ้ย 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 เจ็บนะ เจ็บนะ นั่นนี้เอาครับนิดหน่อย โอเค อืม โอ้ยแลก โอ้ โอ้ยยอดไหนเฮ้อ อ๋อ นี่แบบ ไอเทเชเพจเฮลวี่นะครับ โอ้ยอดไหนก็โอ้ยอดไหนก็โอ้ยอดไหนก็ โอเค เรียบร้อย เอาเก็บเข้ากล่อง โอเคครับ เราจะไปบุกดันเจียนกันนะครับ เราจะมาหาของกินกันนะ อืม โอ้ย อ้าวเจ็บเอ้ย Minecraft นี่ตกแค่นี้เจ็บเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันตกแค่ไม่กี่บล็อกเองไม่ใช่เหรอมันเจ็บเลยเหรอ มาตรฐานมันต้องประมาณสี่สี่บล็อกไม่ใช่เหรอหรือว่าผมไม่ได้เล่นนานเลย เออช่างมันเถอะ อือหือ ยังงงๆอยู่นะ โอ้ยแหลกโอ้ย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 เอาเอาเอา โอเค let's go นี่ก็บ้านนะครับไม่ต้องสนใจครับมันเป็นมันคือบ้านนะครับ เราจะมาไปบุก dungeon กันดีกว่า เฮ้ยใช่เขตทะเลทรายผมยังไม่เคยได้สำรวจเลยว่ามันจะมีไอ้ปราสาทนั้นหรือเปล่าถ้าเจอนี่ได้เจอ emerald ของกินนะ ไข่ของแกใช่ไหม ใช่ป่ะ ไก่น้อยไก่น้อยมองนี่ที่ไข่ของแกใช่เปล่า เอาขึ้นไปเอา มองหน้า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 เหรอสับไก่สับไก่อยู่นะไก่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 อึกอึกไก่ละไปอ่ะใส่ปิ้นเอา no ไก่หล่นหน้าผา นั่นไง อืมทำไมไอเราเนี่ยสร้างข้ามแม่น้ำข้ามภูเขาข้ามเป็นวันข้ามเป็น สร้างเป็นวันสร้างเป็นเดือนสร้างเป็นปีแรมเดือนแรมปีนี่ไม่เคยสังเกตเลย ผมสังเกตแค่โคแค่นั้นแหละไม่เคยสังเกตพวกไอรอนหรืออะไรเท่าไหร่ คือผมผมเอาแค่สร้างเดียวก็ไปนั่งขุดอะไรมานะครับ โอ้ย อือหือ ปะเริ่มขุดไปเลย อืม เออใช่ไอตรงทางลับตรงนั้นนะครับเอ๊ะไม่ใช่ทางลับดิมันคือไอ้นี่ครับ มันคือวัว <laughs> ไม่ใช่มันคือไอ้เนี่ยอะไรนะเตาผิงเออเตาผิงที่ผมเปิดไฟน่ะมันมีทางลับอยู่นะครับ เป็นทางลับที่ เอ่อลงไปแล้วไม่สามารถกลับขึ้นมาได้อีกเพราะว่า มันไม่มีทางขึ้น <laughs> ไม่ใช่คือมันมันมืดนะและหลงด้วยหลงง่ายมากคือลงไปแล้วแล้วก็ตายไปแล้วด้วยในนั้นแหละ ตายเพราะเจ้า เจ้าตัวเขียวๆไอ้เป๊ะเป๊ะน่ารักน่ารัก แล้วมันพูดว่า เออเยี่ยมเลยก็ตุ้มมันดีนะครับอืมอืมเยี่ยมขุดทะลุโอ้โห ขุดทะลุฟากแม่น้ำมาแล้ว เย่ขุดต่อไปขุดต่อไป ไปไปไปเอาไปเสียงยานพาหนะคู่ใจคนน้องทุกอย่างครีนั่งครอมอไซค์รถซ้ายรถขวาเออสบายใจ อู้ตกลาวานี่มีร้องนะครับ ว่าผมไม่สามารถตายได้ตายแล้วนี่คอม เละเลยนะครับ คือคอมกากนั่นเองอะตายแล้วมันจะแหลกทันทีครับ ไก่อะเอ้ย ลองลองดูเวอร์ชันใหม่ฮึ อ้าวเฮ้ยลาวาเอาไก่ไปย่างอะทำไมอะเฮ้ยลาวาไม่ยอมให้ผมอะเอา เอาไก่ไปย่างอะทุย โอเคนะครับอืม ไปเลยโอ้ยไปห้องก็ความแหลก ไม่เราต้องลงดีๆอะเราต้องลงแบบดีๆนะครับ โอ้ย เอ้า ทำไมวะเมาส์เดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรมันวะ แค่ไปเล่นที่โอ้ย แค่ไปเล่น Team Fortress มาเล่นโอสูนิดหน่อยแล้วก็โอ้ แต่ตอนนี้แบบคอมนี่ลองโหลดอะไรเยอะแยะดูเลยอะ อืม ดูว่าคอมกากนะ แต่ก็ยังเล่นน่ะ ก็ทำไงได้นะครับ มัน มันคือความพอใจของผมนะครับ โอเค นี่ก็หลุมที่คลิป ไม่ใช่คลิปดิ หลุมที่ผมขุด อ่า เอาลาวามาเทใส่นะ ไม่ใช่เอาลาวามาเทใส่ดิ เอาลาวาตักขึ้น เออ แล้วก็โยนทิ้งลาวา แล้วก็เพื่ออะไรไม่รู้ว่าเปลืองไอรอนเปล่าๆ นะครับ หลุมที่ผมตายแล้วมีใครมาลงตรงนี้ได้ไงวะ เออ นั่นแหละคือประเด็น นะครับ เออ มืดมากเลยอะ อุ้ย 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 เมื่อกี้กด control นึกว่าตกลาวา อืม มันไม่ได้นะ ดูถูกเจ้าลาวาเล็กๆอันนี้ไม่ได้นะ ไอ้เจ้าอะไรวะ จะมืดแล้วเหรอ เดี๋ยวผมขอขึ้นแล้วกันนะ เรามาบุกกันตอนเช้าอีกทีเอาไหมล่ะครับ โอเค ตอนมืดๆไม่ค่อยอยากจะบุกเท่าไหร่ หาว่าผมป๊อตเลยนะครับ แต่มันไม่ใช่นะ ผมไม่ป๊อต ไม่ป๊อตหรอกครับ แต่แค่มันไม่ค่อยอยากจะเล่นแล้วตอนกลางคืน เพราะว่าม็อบมันกวนรบกวนสมาธิในการเอ่อลงดัน แต่ซึ่งทางขึ้นที่ผมทำไว้มันอยู่ตรงไหนอะ กำ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เอ่อ Hi with อ่ะอ่ะ It's going on bar โอเค บาร์ โอเค บาร์ มีบาร์อะไร มีบาร์ มันมีขายเหล้าขาย โอ้ สิ่งสุรา ทุย นั่นมันบาร์ บาร์ที่ ไอรอน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมาขุด นะ แต่ตอนนี้หาทางขึ้นอยู่ เฮ้ย ทางขึ้นน่ะ อ้าว อ้าว ฮะ ทางขึ้นหายอ่ะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ อืม ผมก็ขุดทะลุดิ่งออกไปตรงนู้นเลยนะ โอเคนะครับ ท็อตเทิร์ดก็ใช้ไว้แบบพอดีเป๊ะเลยนะครับ เลยหมดเกลี้ยงเลยครับ อืม นี่ก็ยามเฝ้าหน้าบ้าน ซึ่งเป็นยามที่ดีมากครับ เรา แล้ว แล้วพอมีซอมบี้ไล่ตามมาเมื่อไหร่มันก็จะยิงมันทันทีนะ เราก็สบายไปได้ขึ้นไปนอนดีกว่า โอ้โห บ้านเรานี่แบบ ปราสาทคุ้มกันแน่นหนามากครับ แม้แต่ creeper ระเบิดจะไม่เป็นไรนะ แต่มันจะทะลุแล้วสิครับ <laughs> มัน มัน มันไม่เป็นไรตรงไหนวะ มันก็เป็นนั่นแหละ เออ โอเคอะ บ้านก็ประกอบไปด้วยสี่ชั้นใช่ป่าวะ สี่หรือสามหรือห้านี่แหละ นี่ก็เตียงนอนครับ อ๋อไม่นอนไม่ได้อะ แหลกหรือเปล่า โอ้ยนอนได้แหละ OptiFine นะครับเวอร์ชัน โอเค เอฟ พี เอส วิ่ง โอ้โหทำไม เอฟ พี เอส มันโอ้กระตุกโอ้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 เยอะเออแหลก เออโอ้ยค่อยๆลงค่อยๆลง อืม yeah bitch ตอนนี้ไม่รู้ครับว่าเซิร์ฟเวอร์ผมจะเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไรดี มันบางทีก็อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์เอ็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแต่มันยังเป็น หนึ่งจุดสี่ อยู่ ก็ไม่รู้นะมันเพื่ออะไรมัน หนึ่งจุดห้า มาแล้วอะ แทนที่จะโอ๊ยแทนที่จะ lag โอ้ยไม่ใช่แทนที่จะอัพนะครับ จุดไฟดีกว่าเพราะความเท่ แล้วก็ปิดไป lag โว้ย โอเคเอ้ยอือเอ้า เสียงอะไรนะปุ๊ก เสียงอ๋อ เมื่อกี้ใครได้ยินไหมครับเสียงไก่เอาไข่ครับปุ๊กเลยครับ ไข่ของใครไข่ของแกใช่ไหมไข่ของแกใช่เปล่า ฮะของแกก็เอาลงไป แล้วก็นะลงแบบมีสไตล์ครับอืม เราจะลงไป เราจะลงไปขุดกันนะครับ ขุดทองทุยเอ้ยไม่ใช่เราไม่ได้ขุดทองเราเป็นเราเป็นพวกชอบขุด ถ้ำไม่ได้ขุดทองนะครับขุดทองไว้สำหรับพวกเกย์นะครับพวกเอาไปยาลาในกานะครับทุย อืมยาลาในกา ยาลาในกายาลาในกายาลาในกายาเจริญ ทุยเสื่อมพอแล้วเสื่อมพอแล้ว อืมฮึ อืมฮึอืมฮึอืมอืมฮึอืมอืมอืมฮึอืมฮึอืมอืมฮึ หนึ่ง สสสแหลก อะสองอะสามอะสี่อะห้าอะหกอะเบดอะเบดอะแปดอะเก้าอะสิบทุย โอเค ประมาณตรงนี้แหละ ขุดมาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะแต่ก็ขุดขุดลงไปได้ละกันนะนะ เราจะไปตะลุย dungeon กัน โอ้โห แหม่เห็นบ้านตัวเองแล้วมัน ช่างมืดมากไม่เกี่ยวเลยเฮ้ย ขุดโคไปหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ แหลกว่ะ คือผมตอนที่ผมตายตกลาวานี่มาตอนนั้น item แบบมีเยอะนะในตัวมีทั้งโคทั้ง เออใช่แล้วที่น่าเศร้ากว่านั้นนะในตัวตอนนั้นมี diamond ด้วยอะโอ้ diamond ต้องหนึ่งก้อนเชียวนะหนึ่งก้อนนะครับแน่ เน้นนะว่าหนึ่งก้อนนะครับ <laughs> หนึ่งก้อนแต่ก็มีค่านะครับว่ากว่าจะหามันได้นี่ขี้ทับปิ้นนะครับและไอ้เจ้า skeleton หรือซอมบี้เนี่ยทำให้ผมค้างเออไม่ใช่ทำให้ผมตกมาตายเนี่ยครับ อืมอืมอืมโอ้ยแหลกเอ้ยแหลกนะหลอนเอ้ย มันแหลกนะรู้ไหม แหลกอู้ iron เป็นเบือเลย แต่เราเดี๋ยวค่อยเราต้องไปสำรวจตรงนั้นก่อน อุ้ยน้ำน้ำปิ้นน้ำปิ้น น้ำทะลักน้ำทะลัก โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย help me ตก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 อืมไส้ปิ้น craft torch ดีกว่าผมไป craft torch ดีกว่านะมันมืดน่ากลัวมากเลยอ่ะเฮ้ยทำไมมันมืดอย่างเงี้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะรู้ไหม โอ้ย มีใครว่าไหมครับช่วงอากาศ summer เนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะกับหน้าแบบอากาศแบบน่ากินไอติมมากครับ มันแบบ อยากกินน้ำแข็งใสหรืออะไรเย็นๆนะเออ เอานี่มา cast เกมนะมาพูดถึงเรื่องอาหารแล้วก็มาตกในหลุมอืมอืมอืมเอทุย เฮ้ยนั่นมัน เอ่อไก่เอ้ยไม่ใช่มันคือผีเสื้อคืนทุยมันค้างคาวครับ เอามุกพี่เนมมาเล่นหน่อยครับ อืม โอ้ย เออเออเออเจอเออเจอ อืมแป๊บนึงครับคันหูโอ้ยคันคันหูเว้ย เนาะคันหู คันหูไม่รู้เป็นอะไร โอ้โหค้าง เออค้างแบบดิจิตอล แบบดิจิตอลเลยค้างเทียวแบบ สุดยอดเลยนะ โอ้ยยจะเหรอมาตัวอะไรกันเนอะเอ้ยจะเออจะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ขนาดสร้างที่กั้นแบบแน่นหนาขนาดนั้นแล้วนะโอ้โหตกมาขี้แทบพุ่งครับ อืมอืม อืมตกไปที่นี่มีหวังได้ร้องครับ เอ๊ะนี่ผมปรับโหมดถูกหรือเปล่าทำไมเลือดมัน regen เร็วเร็ว แป๊บแป๊บหนึ่งครับขอขึ้นไปให้ขอขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับรู้สึกว่าเหมือนเลือดมัน regen เร็วมากเลยอะ โอเคนะครับโอ้แหลกแหลก อืมโอ้ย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  เย่ อืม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 คีย์บอร์ด spin แปะ ซึ่งจริงๆก็เปิดประตูได้นะทำไมไม่ผมเปิดก็ไม่รู้เอาไว้เพื่อเท่ๆกันเลยครับแต่มีงบประมาณพอไว้ทำประตู iron ดีกว่าแต่ตอนนี้เราก็มีงบประมาณพอแล้วไม่ใช่เหรอหกสิบสี่ก้อน กับอีกกี่ชุดนะสองป่ะใช่ป่ะ เออสองสองชุดกับอีกสิบเอ็ดก้อน อืมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอเคเอาของมาฝากตรงนี้หน่อยครับ โอเคครับเก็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 บสำหรับคลิปนี้อ่าขอจบคลิปก่อนนะครับขอมาเช็คก่อน เช็คที่ค้างเลยเฮ้ย Peaceful อ่าโอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็น easy นะสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กด sub กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกัน part หน้าใน Minecraft Single Player EP สาม นั่นคือ EP สามนั่นเองงั้นเดี๋ยวมาเจอกันนะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้คงต้องลาก่อนไปกะขอทุยตรงไหนคงต้องเอ่อแบบยังไงให้คอมมันพักบ้างนะครับ เดี๋ยวคอมมันจะตายแล้วครับ เออคอมมันบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วนะ เออ เออโจข้าไม่ไหวแล้ว เอาผมชื่อโจนะครับ เออมันไม่ข้าไม่ไหวแล้วแล้วเมื่อไหร่จะได้จบวันนี้เออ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 คอมจะตายแล้ว โอ้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับเออไม่จบปะกดดิ อ้าวกดเลขเก้าเอ้ยกด เอฟ เก้า